ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังสุดคุ้มดูได้ทุกเรื่องทุกวันทุกสาขาที่ Major Cineplex สมัครได้แล้วที่ Line @Major Group สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมมิทรานและคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
แคนครับแน่นอนครับ ขณะนี้เรากำลังถ่ายทำรายการอยู่ที่ One Ultra Screens เขาบอกว่าโรงภาพยนตร์แห่งใหม่นี้โอโถง
โอ้นี่เห็นจากตรงนี้เลย
แล้วก็อลังการงานสร้างมากนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็บอกว่าประสบการณ์เดี๋ยวนี้เวลามาดูหนังเขาต้องการความเป็น immersive
อืม
เหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์จริง ๆ
ครับ
ที่นี่มีจัดให้ครับ ตั้งอยู่ที่ชั้น 5 ศูนย์การค้า Parade at One Bangkok ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับเราเริ่มต้นด้วยเรื่องราวดีๆครับ เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆ จากทาง One Ultra Screen มาฝากกันนะครับดังนี้ครับ
ใช่ครับ
วันพร้อมซ่ารับซัมเมอร์ครับ กับโปรสุดคุ้มเดือนเมษายนนี้นะครับ เมื่อซื้อ S 1 แก้วขนาด 44 ออนซ์ พร้อมกับป๊อปคอร์น 85 ออนซ์ในราคา 290 บาท รับฟรีครับ เป็นบัตรชมภาพยนตร์ในโรง One Ultra Screen จำนวน 1 ที่นั่ง ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้ครับ
สิทธิ์มีจำนวนจำกัดเพียง 550 ท่านแรกเท่านั้นนะครับ ผู้สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook อย่างเป็นทางการ นั่นคือ One Ultra Screens นะครับ
แน่นอนครับ เราจะเริ่มต้นด้วยข่าวสารต่างๆ ในแวดวงบันเทิงต่างประเทศ
ใช่ครับ
รวมถึงแวดวงภาพยนตร์นะครับ ในช่วงนี้ครับ Celluloid Beat ครับ
The hunter knows one thing. This world will kill you.
มาดูจักรวาล Dune ของเดนนี่ เวลเนิฟกันบ้าง ซึ่งคราวนี้ก็เดินทางมาสู่ภาคที่ 3 แล้วกับ Dune 3 โดยบทประพันธ์ของภาคนี้ก็กำลังถูกเกลาก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำในช่วงซัมเมอร์ ล่าสุดมีแหล่งข่าวเผยกับนิตยสาร Variety ว่าผู้กำกับเดนนี่กำลังเล็งนักแสดงโรเบิร์ต แพตตินสันมาร่วมแสดงในภาคที่ 3 นี้จ้า และแม้ว่ายังไม่แน่ชัดว่าโรเบิร์ตจะมารับบทเป็นใคร แต่ที่แน่ๆ เดนนี่ก็พิสูจน์อีกครั้งว่าเขาสามารถดึงดูดนักแสดงชั้นนำในวงการมากมายมาร่วมโปรเจกต์นี้ ไม่ว่าจะเป็นฮาวิเอร์ บาร์เดม เรเบคก้า เฟอร์กูสัน จอช โบรลิน ออสติน บัตเลอร์ ออสการ์ ไอแซค ฟลอเรนซ์ พิว และอันยา เทเลอร์ จอย และอีกมากมาย โดยล่าสุดเจสัน โมโมอา ก็ยังเปิดเผยไม่นานมานี้ว่าเขากำลังจะกลับมารับบทเป็นดังเคนไอดาโฮอีกครั้ง โรเบิร์ต แพตตินสันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่เนื้อหอมสุดๆในวงการ มีโปรเจกต์เข้ามาอย่างไม่ขาดสายไม่ว่าจะเป็น The Drama ของค่าย A24 ซึ่งเขาเพิ่งถ่ายทำกับ Zendaya ภาพยนตร์เรื่อง The Odyssey ของ Christopher Nolan นอกจากนี้เขายังเป็นดารานำในแฟรนไชส์ The Batman ของ Warner Brothers อีกด้วย ซึ่งภาคต่อนี้กำลังจะเข้าฉายในปี 2027 หากย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วทางค่าย Legendary ได้ยืนยันการพัฒนา Dune ภาค 3 ต่อจาก Dune Part 2 ทันที ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย ซึ่งหากดู 2 ภาคแรกของแฟรนไชส์ก็สามารถทำรายได้รวมกว่า 1,120 ล้านเหรียญสหรัฐจาก Box Office ทั่วโลก และสามารถคว้ารางวัลออสการ์ไป 8 รางวัล จากการเสนอชื่อเข้าชิงถึง 15 สาขา โดยทั้งสองเรื่องได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ จอห์น เอ็มชู ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Wicked ที่จะมานั่งแท่นกำกับภาพยนตร์ชีวประวัติของซูเปอร์สตาร์สาว Britney Spears ล่าสุดได้ปฏิเสธข่าวลือเกี่ยวกับรายชื่อนักแสดงที่จะมารับบทเป็นตัวเอกของเรื่อง ที่ล่ำลือกันว่าจะเป็น Ariana Grande Sabrina Carpenter หรือไม่ก็ Millie Bobby Brown โดยจอห์นนั้นได้โพสต์ข้อความผ่าน X ว่าข่าวคราวทั้งหมดนี้ไม่เป็นความจริง แม้ว่ารายชื่อนักแสดงฟังดูน่าตื่นเต้น แต่ภาพยนตร์ของเขานั้นไม่ได้อยู่ในขั้นตอนการคัดเลือกนักแสดงด้วยซ้ำ เนื่องจากพัฒนาได้ไม่นานมานี้เอง โปรเจกต์นี้เป็นผลงานของทางค่าย Universal Pictures ซึ่งเป็นค่ายเดียวกันที่สร้างภาพยนตร์แฟรนไชส์ musical เรื่อง Wicked ทั้งสองภาค และได้ลงสนามเพื่อร่วมศึกในการคว้าลิขสิทธิ์หนังสือ The Woman in Me อย่างหนักหน่วง นอกจากทางจอห์นเอ็มชูแล้วเรื่องนี้ยังดึงโปรดิวเซอร์ดีกรีรางวัลโทนี่และ Primetime Emmys อย่าง Mark Platt ที่เคยฝากผลงานอย่าง Legally Blonde Aladdin และแฟรนไชส์ Wicked มานั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์อีกด้วย โดยฉบับภาพยนตร์จะอ้างอิงเนื้อหาจากหนังสือ The Woman in Me ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องราวการเดินทางของ Britney Spears สู่การเป็นซูเปอร์สตาร์ดัง จากช่วง Mickey Mouse Club ตลอดจนที่เธออยู่ภายใต้การบงการชีวิตของพ่อเธอ ซึ่งเป็นผู้พิทักษ์ชีวิต และการดำเนินชีวิตของลูกสาว รวมถึงการเจาะลึกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับอดีตแฟนหนุ่มจัสติน ทิมเบอร์เลกอีกด้วย แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีการเคาะเรื่องของนักแสดงหลัก แต่แฟนๆ ก็อดที่จะเสนอนักแสดงในฝันที่คู่ควรกับบทนี้ เอาเป็นว่าสุดท้ายท้ายสุดจะเป็นใครก็ต้องลุ้นกันอีกทีค่ะ
ต้องบอกว่ากองบกนั้นเขามีปณิธานในการหาข่าวสาร
อืม
แต่มันดีนะเพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่มีข้อมูลข่าวสารแบบนี้ที่ถือว่าเป็นอาหารสมองสำหรับคนรักหนัง
ครับ อืม
คนรุ่นใหม่ก็สามารถดูได้
ใช่ครับ
ติดตามกับเราสองคนได้กับรายละเอียดดีๆแบบนี้ทุกสุดสัปดาห์ในช่วง Celluloid Beat ของรายการเซลลอยครับ
ถูกต้องครับ
Are you ready? Yeah.
วันนี้เบน แอฟเฟล็ก จอห์นเบิร์นทัล The Accountant อัจฉริยะคนบัญชีเพชฌฆาต2วันนี้ในรูปแบบ 4DX Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์